มาดูแลหลาน และไม่ยอมให้หลานเจอใครมันเป็นการแสดงทั้งหมด พวกเขาน่ะวางแผนกันรู้บ้างไหม อาบีมันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ รากู จะไปหาอาบีมันอยู่ทำไม แล้วอาบีมันอยู่ก็จะเอาเอกสารพินัยกรรม มาให้รากูทำไมล่ะลองคิดดูสิ ก็เพราะว่ารากูน่ะจะปิดบังเรื่องทั้งหมดกับหลานยังไง ลองคิดดูสิ คิดดีๆนะหลานคิดดีๆรากูทำให้หลานต้องแตกแยกจากครอบครัว เขาไม่ได้มีเจตนาดีกับหลาน เชื่อป้านะ
ไม่จริงอะ หนูไม่มีทางยอมรับได้
ป้าพูดถูกแล้ว พี่รู้ว่าพี่ไม่คู่ควร ที่แกจะให้อภัยพี่ได้ แต่ก็ใช่ พี่ก็พร้อมที่จะไถ่บาปเพราะว่ามันเป็นทางเดียว ที่จะมาปลดปล่อยน้องจากเงื้อมือของรากู
ชิวานี รากูนะอยากจะได้สมบัติของเธอมาโดยตลอดนะ เขาเลยใช้ประโยชน์ จากความเชื่อคนง่ายของคุณปู่ เขาวางแผนให้คุณปู่ต้องโอนสมบัติ เป็นชื่อของเขา ทั้งหมดเลยด้วย ไม่อย่างนั้นนะคิดเหรอว่า ทำไมคุณปู่ ถึงจะต้องโอนสมบัติให้กับคนใช้ด้วย ทำไมล่ะ คุณปู่ เอาสมบัติให้คนนอกทำไม ทำไมเขาไม่ให้สมบัติ กับหลานทั้งสองของเขาล่ะ ทำไมล่ะที่วันนี้ มันไม่จริง รากูไม่มีทางทำแบบนี้กับหนู ทุกคนโกหก มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ชิวานีเข้าใจหน่อยนะ เราพูดเรื่องจริงอะเราไม่ได้โกหกนะ เชื่อพี่สิ
ชิวานี ทุกวันนี้พี่ก็เสียใจนะ ที่พี่เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้แกต้องมาเจออะไรแบบนี้ พี่ต้องการโอกาสที่สอง โอกาสที่สองเท่านั้น พี่อยากจะทำหน้าที่ในฐานะพี่ชาย ใช่แล้ว หลังจากนี้ พี่จะไม่ทำอะไรไม่ดีกับแกอีก น้องพี่ พี่สัญญา สวัสดีครับ
คุณทนายเหรอครับ ใครโทรหาคุณทนายนะ
พ่อเรียกเขามาเอง คุณทนายมาถูกเวลาพอดีเลย เอกสารล่ะ
เออได้ครับ
เอามาให้ผม
โทรเรียกเขามาทำไม
โทรเรียกเขามาเพื่อจัดการกับไอ้ขี้โกง แกคิดอะไรของแก คิดว่าจะรอดตัวไปได้อย่างนั้นเหรอที่ปลอมพินัยกรรมขึ้นมานะฮะ คิดจะโกงเงินลูกชายฉันเหรอฝันไปเถอะนะ ไม่มีทางจะสวนระนา คอยดูแล้วกันว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะฟ้องร้องแก ถ้าฉันไม่ทำให้แกต้องเข้าคุกเน่าตายอย่ามาเรียกฉันว่าบาบูรามเสฮาเรีย
พอแล้วพ่อ ห้ามทำอะไรแบบนี้
ว่าไงนะ แต่มันหลอกพ่อนะ
ผมรู้ แต่เราจะทำให้คุณหนูเสียชื่อไม่ได้ตอนนี้ทุกคนกำลังรับโทษกับสิ่งที่พวกเขาทำอยู่
อืม
ถ้าเราพาพวกเขาขึ้นศาล เรื่องนี้ก็จะถูกสาวไปถึงตัวคุณหนู ผมไม่อยากจะทำให้คุณหนูต้องลำบากใจ นี่ครับคุณทนาย ไปเถอะครับเราจะไม่ฟ้องร้อง
นี่บ้าไปแล้วแน่แน่ แกทำทุกอย่างตามใจตัวเอง แกทำแบบนี้พ่อจะไม่เชื่อใจแกอีกแล้ว เอาแต่ใจที่สุด